ทำอยู่5 ปีหมกตัวอยู่ในห้องฉันที่เมลเบอรีประกาศ ฉันป้อนโปรแกรมสั่งคอมพิวเตอร์ของไอซีให้โอนเงินทีละเล็กละน้อย
สวัสดีครับ วันนี้ช่างบ้านๆจะมา
ร้อยทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ทำที่ถอดลูกปืนจาก
บัญชีเรา
พัดลมนะครับให้ดูว่าแบบไหนที่เราใช้
ใช่บัญชีเรา เบ็ดเสร็จรวม 8,000
ได้แล้วก็สะดวกในการใช้งาน
ไหนบอก
ขั้นแรกเรามีท่อ
8 ล้านไง
แป๊บนะครับท่อเหล็ก
ที่เหลือก็คือส่วนแบ่งที่คุณ
ไซส์ขนาด 2 นิ้วนะครับ
ไปทำ
1 ท่อน ยาวประมาณสัก 15 เซนติเมตรนะครับ ความยาวจากนี้มานี้ประมาณ15 เซนติเมตร
งั้น
อุปกรณ์อันที่ 2 ก็คือเหล็กแผ่นนะครับ เหล็กแผ่
ไม่ คนเดียวสิดี
นที่ความหนาประมาณสัก2 มิลลิเมตรนะครับ
กินเบียร์หน่อยไหม
ความหนานี่คือ 2 มิลลิเมตร
เราต้องเตรียมตัว 3 สัป่ดาห์
ทานที่มี
ฮะ
ลูกหมูก็สามารถที่จะใช้งานได้ก็คือการผ่าให้เป็นร่องนะครับ ผ่าให้เป็นร่อง เพื่อที่เราจะได้เอาแกนพัดลมตัวนี้นะครับ
ไม่เข้าใจ ปี 2000ไม่งั้นก็เจ้าไป
สอดเข้าไป
แล้วก็เจ้าสู้
แล้วทำให้ ลูกปืนก็จะอยู่ข้างบนแขวนอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยแขวนอยู่อย่างนี้นะครับ
คุณ
ผ่าเข้าไปประมาณ1 ในส่วน 3นะครับ เศษ1 ส่วน 3ของ
50 50
แผ่นเหล็ก นะครับ หลังจากนั้นเราก็สอดตลับลูกปืนเข้าไปในช่องนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็เราก็ใส่ลงไปในท่อนะครับ หลังจากใส่เข้าไปในท่อแล้ว ก็เคาะ ตรงนี้นะครับ เคาะที่แกนพัดลมก็จะทำให้พัดลมนั้น แกนหลุดลงไปแล้วก็สามารถที่จะเอาลูกปืนออกได้ง่ายๆนะครับ คลิปนี้คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่าง
ที่ปกป้องลูก
ขอบคุณครับ
ที่เขารับรู้ได้ อย่า